พวกเราได้คุยกันเกี่ยวกับสิ่งมีชีวิตฝ่ายวิญญาณในพระคัมภีร์และเราได้เรียนรู้ว่าพระเจ้าอยู่ในสวรรคสถานแต่พระองค์ไม่ได้อยู่ที่นั่นผู้เดียวยังมีทีมงานที่พระคัมภีร์เรียกว่าสภาสวรรค์อยู่ด้วย
แต่ในพระคัมภีร์ยังมีสิ่งมีชีวิตฝ่ายวิญญาณอื่นๆด้วย เช่น เครูบและเหล่าทูตสวรรค์
เราจะคุยกันเกี่ยวกับเรื่องนี้ อย่างแรกเลยเครูบพวกเขาเป็นเหมือนเด็กอวบอ้วนที่มีปีกใช่ไหม
ไม่เลย คุณต้องเอาภาพนั้นออกไปจากหัว เครูบมาจากภาษาฮิบรูว่าเครูบิม เครูบเป็นสิ่งที่น่าทึ่งกว่านั้นมาก พวกเขาถูกบรรยายว่าเป็นเหมือนกับสิ่งมีชีวิตที่นำสัตว์หลายชนิดมาผสมผสานกัน และทุกครั้งที่พวกเขาปรากฏตัว พวกเขาดูแตกต่างกันไปนิดหน่อย
ฟังดูยากจัง
ใช่ และพวกเขาก็ควรจะดูน่าเกรงขามด้วย พวกเขาเฝ้าอยู่ระหว่างเขตแดนของสวรรค์และโลก เมื่อไหร่ที่คุณพบพวกเขา ก็เท่ากับว่าคุณกำลังเข้าไปอยู่ต่อเบื้องพระพักตร์ขององค์ผู้อยู่เหนือสารพัดทุกสิ่ง
ครั้งแรกที่เครูบปรากฏในพระคัมภีร์นั้นพวกเขายืนอยู่ข้างนอกสวนเอเดน
ใช่แล้ว ส่วนนั้นเป็นวิหารที่พระเจ้าประทับอยู่ พระองค์จึงวางยามฝ่ายวิญญาณนี้ไว้ที่ทางเข้า เพื่อกันไม่ให้มนุษย์ผู้กบฏกลับเข้าไปทำให้ทุกอย่างพังพินาศ
แต่เรื่องราวในพระคัมภีร์ก็เกี่ยวกับการที่พระเจ้าอยากให้เรากลับไปอยู่ต่อหน้าพระพักตร์พระองค์ไม่ใช่เหรอ
ใช่แล้วถูกต้องเลย นี่เป็นเหตุผลที่พระองค์เลือกประชากรชาวอิสราเอล และประทานของขวัญให้กับพวกเขา เป็นสวนเอเดนจำลองที่เรียกว่าพลับพลา และหลังจากนั้นก็มอบพระวิหารในเยรูซาเล็มให้พวกเขา ทั้งสองสถานที่นี้มีรูปของเครูบถูกวาดและแกะสลักอยู่ทั่ว นี่ก็เพื่อย้ำกับเหล่าปุโรหิตว่าตนกำลังทำงานอยู่ต่อเบื้องพระพักตร์พระเจ้า
ทีนี้หากปุโรหิตเข้าไปในอภิสุทธิสถานเขาก็จะเห็นกล่องทองคำที่เรียกว่าหีบพันธสัญญาซึ่งมีรูปปั้นเครูบ2ตัวอยู่บนนั้นนี่หมายความว่ายังไงอ่ะ
ผู้เขียนพระคัมภีร์บรรยายถึงหีบแห่งพันธสัญญาว่าเป็นแท่นวางพระบาทที่พระบัลลังก์พระเจ้า ซึ่งเครูบนั้นกำลังแบกอยู่ อย่างที่เราอ่านเจอในสดุดีบทที่ 99 พระเจ้านั่งบนบัลลังก์เหนือเหล่าเครูบ
แต่ไม่มีบัลลังก์จริงๆอยู่เหนือหีบนี่
ใช่แล้ว ชาวอิสราเอลไม่ควรจะสร้างสิ่งใดๆก็ตามมาเป็นตัวแทนพระเจ้าทางกายภาพ แต่ในตอนที่ผู้เผยพระวจนะมีนิมิตถึงสถานที่นี้ พวกเขาก็เห็นพระยาเวห์นั่งอยู่บนบัลลังก์ของพระองค์
โอเคเครูบปกป้องพื้นที่ศักดิ์สิทธิ์และแบกพระบัลลังก์ของพระเจ้าไว้และทำไมพวกเขาถึงหน้าตาเหมือนกับการผสมสัตว์หลายชนิดมารวมกันล่ะ
พวกเขาเป็นสัญลักษณ์แสดงถึงสรรพสิ่งมีชีวิตที่พระเจ้าสร้างบนโลก เพราะทั้งหมดล้วนเป็นของพระเจ้า นี่คือเหตุผลว่าในนิมิตของอิสยาห์สิ่งมีชีวิตทั้งปวงจึงร้องเพลงร่วมกันว่าแผ่นดินโลกทั้งสิ้นเต็มด้วยพระสิริพระเจ้า
เหมือนกับวงประสานเสียงเหรอ
ใช่แล้ว สิ่งทรงสร้างทั้งปวงได้ร่วมถวายการสรรเสริญแก่พระผู้สร้างผ่านทั้งเหล่าเครูบ
โอเคเยี่ยมเลยนี่คือเครูบทีนี้เรามาคุยกันเรื่องทูตสวรรค์ผมคุ้นเคยกับกลุ่มนี้มากกว่าพวกเขาหน้าตาเหมือนกับมนุษย์เพียงแต่มีปีก
เดี๋ยวหยุดเลย ทูตสวรรค์ในพระคัมภีร์นั้นไม่มีปีก
อะไรนะไม่มีปีกเหรอ
ไม่มีปีก อันที่จริง ทูตสวรรค์มักถูกเข้าใจผิดว่าเป็นมนุษย์ เพราะพวกเขาดูเหมือนกับเรา เพียงแค่มีบางด้านที่พิเศษกว่า
แต่เครูบมีปีกถูกไหม
ถูกต้อง แต่ทูตสวรรค์นั้นต่างออกไป เพราะพวกเขามีหน้าที่แตกต่างออกไป
โอเคซึ่งก็คือ
ก็เพราะมนุษย์ไม่สามารถเดินดุ่มๆเข้าไปในมิติของพระเจ้าได้ ดังนั้นพระองค์จึงเป็นผู้ลงมือติดต่อเราเอง และบ่อยครั้งพระองค์ก็ทำอย่างนั้นผ่านทางทูตฝ่ายวิญญาณ
ทูตสวรรค์เป็นเหมือนกับผู้ส่งสารฝ่ายวิญญาณงั้นเหรอ
ใช่แล้ว อันที่จริง นั่นคือคำภาษากรีกที่เรานำมาแปลว่าทูตสวรรค์นั้นมีความหมายว่าผู้ส่งสาร
ในพระคัมภีร์ก็มีเรื่องแบบนั้นหลายๆครั้งอย่างตอนที่ทูตสวรรค์มาบอกกับมารีว่านางจะตั้งครรภ์พระเยซู
ใช่แล้ว และอีกหน้าที่หนึ่งของทูตสวรรค์ก็คือ การทำภารกิจของพระเจ้าแทนพระองค์
บางครั้งพวกเขาก็มาช่วยผู้คนออกจากอันตรายอย่างตอนที่เปโตรถูกปล่อยออกจากคุกและยังมีทูตสวรรค์เท่ๆอย่างมีคาเอลกับกาเบรียลอีกด้วย
ใช่แล้ว ชื่อกาเบรียลแปลว่า พระเจ้าทรงเป็นกำลังของข้าพระองค์ ส่วนมีคาเอลก็แปลว่าจะมีใครเหมือนพระเจ้า ให้สังเกตว่าชื่อเหล่านี้ชี้ไปที่พระเจ้า ไม่ได้ชี้ไปที่เหล่าทูตสวรรค์ เช่นเดียวกับมนุษย์ ทูตสวรรค์นั้นเป็นพระฉายหรือภาพเล็งถึงการทรงสถิตและอำนาจของพระเจ้า
ถึงอย่างนั้นการได้เจอทูตสวรรค์ก็คงเป็นประสบการณ์ที่สุดยอด
ใช่แล้ว และบางทีคุณก็อาจจะเคยเห็นแล้วก็ได้ แต่พระคัมภีร์ไม่เคยหนุนใจให้ใครแสวงหาทูตสวรรค์เลย เมื่อทูตสวรรค์ปรากฏตัวขึ้น ผู้คนก็มักจะประหลาดใจหรือไม่ก็ตกใจกลัว
ดังนั้นแม้ทูตสวรรค์จะดูเหมือนสุดยอดแต่พวกเขาก็เป็นเพียงตัวประกอบในพระคัมภีร์
ใช่แล้ว เพราะเป้าหมายสูงสุดของพระเจ้าคือ การนำมนุษย์กลับมาอยู่ต่อเบื้องพระพักตร์ของพระองค์ ในที่ซึ่งสวรรค์และโลกได้รวมเป็นหนึ่งเดียวกัน และในระหว่างนั้น พระองค์ก็ใช้ทูตสวรรค์เป็นผู้นำทาง และรับใช้ประชากรของพระองค์